You said what? Three? I can't understand what you're saying.
Hi เขาหนีไปแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่องอะสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
Hi นัทเรามานะคะ
ค่ะออยค่ะ
เย้ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
อ๋อวันนี้จะมาสั่ง drive-thru ที่แม็กกันนะคะ
เท้าความก่อนว่าแต่ก่อนเนอะเราสั่ง drive-thru
แต่ก่อนเหมือนนาน
มานานก็คือ
ผมสองประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว
เออก็คือแบบเราสั่งแล้วมันไม่ได้ไปตามหวังอะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะคะ ครั้งนี้ ไอ้นี่ไม่เก่งอิง เราจะไปสั่งกับ native speaker นะคะ รอ ดู
Native speaker ไม่ถูกใจสิ่งนี้ คือเราฟังเขาแทบไม่รู้เรื่องเลยนะเว้ย
ไง
เพราะว่านี่คือเราดูรูปปากเขาหนึ่งดูไม่ได้
ใช
ไม่เห็นอะไรเลย
่ ใช่ เพราะว่าเป็นไมค์แบบตู้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นโอเค
เออไม่กากอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ่ะออยสั่งได้ได้อะไร
Sausage McMuffin with egg
อ่ะท่องก่อน Can I have sausage muffin มา
อ่า sausage McMuff McMuffin ด้วยนะ
<laughs> จะรอดไหม McMuffin with egg กับนัดเอา
McMuffin with egg
McFish นะ ที่ต้องอ่านว่าฟิโอโล
Filet-O-Fish Filet-O-Fish อะไรสักอย่าง
สักอย่าง เราจะลองสั่งสองเมนูนี้นะทุกคน
โดยที่จะไม่เอาอันอื่นเลยมันจะได้มา
เดี๋ยวกูจะได้อันอื่น
อืม ตอนนี้กำลังไปเข้าแถว drive-thru แล
Drive thru แล้้ว
ว
Hi
Hi, welcome to the how can I help you?
Can I have sausage McMuffin with egg please?
You want the meal or just the sandwich?
Just
You want the sandwich?
yeah, just sandwich.
Anything else?
And can I have filet of fish?
You said what?
Mac filet fish.
Three,
Uh, just one.
one hash brown?
For excuse me?
Excuse me. Hi. เขาหนีไปแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่องอะ Hi. Hi.
You want a coffee?
Not coffee. Uh, is filet fish.
Uh, it's a fish burger.
It's a fish burger. Sorry, it's a fish burger.
Are we on breakfast?
Oh, just only breakfast meal, right?
Yes.
Oh, sorry.
Oh, okay.
Uh, can I have um
Uh, uh, something.
sausage McMuffin with egg, please?
You want a sausage, egg, and muffin?
Yes.
True.
Anything else?
Not no, thank you. That is okay. Thank you.
You're welcome.
อ๋อ สรุปมันคือ breakfast
ต่อตอนนี้ยังเป็นเวลา breakfast อยู่ก็จะขายได้แค่ breakfast
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
พนักงานปวดหัวเมื่อกี้ขอโทษ คือแบบงง Thank you so much you too.
มันมาอันเดียว
เฮ้ย
เอ
ถามจริงเห็นไหมเนี่ยทุกคนเราไม่เก่งจริงๆนะ
อ
Sorry เอ้ย thank you
Thank you.
Thank you so much.
เออจริงด้วยอะทุกคนมันมาอันเดียวอะวนอีกรอบค่ะ
แบบไม่ใช่
ทุกคนคือตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว หน้าจอเปลี่ยนไม่ใช่
เออ
breakfast แล้วสรุปตอน
เป็น lunch น่าจะ lunch menu หรือเปล่า
เออสรุปตอนเนี้ยก็คือมี McFish แล้ว
อ่า แล้วเมื่อกี้คือเวลาห่างกันนิดเดียวพนักงานไม่
เออ
หรือไม่ก็อีกสองนาทีอะเธอ ให้ฉันไม่ได้เหรอ
เออ
Hi.
Hi, what can we can I help you?
Hi. I would like a fish or fish, please.
I'm sorry, can you say that again?
Oh no no I mean filet o fish.
I'm sorry, can you say it again?
Ah, uh, filet o fish.
Fish
Three.
No, filet o fish.
Fish fillet.
Yeah yeah yeah.
You want the meal?
Not not meal, just just filet o fish, just one. มันไม่ได้พูดว่า filet o fish มันต้องพูดว่า
ฟิลฟิโลฟิสหรืออะไรสักอย่าง
ว่าไม่ได้
เออกูไม่ได้
Thank you.
Thank you.
มีคนข้างหลังไหมไม่มี
โอเค เฮ้ย อ้าวถูกเย้
เย้ เย้ เดี๋ยวเราไปดูกันได้ได้ได้
มันได้ป่ะ
โอ้รอดนะคะแต่กว่าจะรอด้กี่รอบคะ
เออโอเค เย สองรอบ
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวไปร้านถัดไปเลยทะเดร้านที่สองของเรานะคะ ที่เราจะมา drive-thru ก็คือ
เบอร์เกอร์
Burger King two original chicken sandwich and two small fry
โอไป อ่ะ
โอเค
ดูว่าจะได้อะไร
Hi, Can I have two original chicken sandwich, two small fry?
You got a coupon? Coupon?
คูปอง No, I don't have coupon. เมื่อกี้เขาอะคูปองเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้สำเนียงไทยว่าคูปอง
เขาพูดว่า
เขาพูดว่า <laughs> ไม่รู้
เขาพูดอะไรอ่ะ
Coupon. Coupon.
Thank you.
Thank you.
เท่าไหร่พี่สาว Thank you.
Thank you. อันนี้คือกินได้สองคนใช่ไหม ห้าจุดสามเก้าหมดเนี่ยก็คือประมาณห้าจุดสามดอลก็ประมาณร้อยหกสิบบาท
เลิศ อ่า
แต่เมื่อเช้าแม็กราคานี้เลย ได้แค่เบอร์เกอร์ก้อนเดียว
อืมเฮ้ย
เออ
เย้ รอดค่ะทุกคน
เออ แล้วเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวร้านต่อไป
คือตอนเนี้ยเรากับออยอ่ะ ได้ร้านแล้วว่าเราจะไปร้านเวนดี้สกันใช่ไหม
เออเดี๋ยวจะไป อ่ะจะไปเบนดี้
แล้วมึงจะเอาอะไรนะ
อยากกินที่มันเป็นขนมปังครัวฟองของเขาเว้ยแต่ที่นี่ไม่ออกเสียงว่าเขาคำว่าครัวฟอง
อืม
เปิด Google แล้ว Google ออกเสียงว่าครัวฟอง
เออ เออเราโคโซนเปิดเสียงกู
ครัวฟอง
เปิดเสียงกูก่อนดิ
ได้ยินไหม
Croissant. Croissant.
Maple bacon chicken croissant มันจะออกมันต้องถูก
ว่าจะเอา spicy chicken sandwich กับ spicy chicken nugget
Good afternoon. How may I help you?
Uh, I would like spicy chicken sandwich and four pieces spicy chicken nugget.
Uh-huh.
Uh, and
And I would like a maple bacon chicken croissant, please.
Huh? <laughs> I, and uh, I would like maple bacon chicken croissant, please.
Oh, who?
Me.
I can't understand what you're saying. What else would you like?
Uh, maple bacon chicken croissant.
We're, we're not doing breakfast.
Oh, you just have breakfast.
โอ้
We just have lunch. Breakfast is over.
Oh, so croissant is
Huh?
breakfast. Oh, croissant is breakfast.
โอ้โอเค
Hi.
Hi.
เขาหนีไปแล้วเนี่ย ทำไมเราสั่งอะไรมันต้องเดี๋ยว breakfast เดี๋ยว
มันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะเออ
lunch อะไรวะ
What else would you like?
เอ่อ son of baconator.
You want a Baconator?
Yes, please.
Yeah.
Son of a Baconator?
Yes.
Just the sandwich or you want the meal?
Not the milk, not milk.
Not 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 the meal.
Just the sandwich?
Yeah, just sandwich, please.
Yes.
Okay, anything else?
No, thank you. Thank you.
You're welcome.
<sighs> อดกินเลยโคซองอุตส่าห์ซ้อม
เออ
เออ
เราเมื่อกี้
เออ
กูว่าเขาอ่ะได้ยินสองเสียงเลยเขาก็เลยแบบอ้าว
ก็มี
เออใครใครอยากได้เหรอ
มี เออ
อ๋อคือที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสั่งคนเดียว
Thank you ไม่เสร็จก็คือ
Thank you อ๋อของได้เลยของได้ เลย
Thank you so much เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
อ๋อเขาช้าเพราะว่าได้ของเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปจอดรถเฮ้ยขับก่อน
เออ อยู่แล้ว
คือทุกคนเมื่อกี้เราอยู่ในช่องจ่ายตังค์ใช่ปะที่เนี่ยช่องจ่ายตังค์กับช่อง
เออ
pick up ช่องเดียวกัน
เออเออเออ
สิ่งที่นัดทำก็คือนัดได้ใบเสร็จมาตึ้งได้บัตรมาตึ้งได้ของมาปุ๊บข้างหลังมีรถต่อนะแม่งเปิดเราจะกินเว้ย
เออ เออ เออ
โอโอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูใบเสร็จกัน
เออดูเลยก่อนดูเลยก่อน
เอ้ยสี่ชิ้นจริงๆเออเดี๋ยวลองดู
เอ อ เฮ้ย four piece จริงด้วยล็อกกะปิ น้อย
เอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ได้สี่ชิ้นจริงๆเฮ้ยเขาทำอย่างงี้ว่าเปิดเราอย่างงี้ได้เลยอ่ะไม่ต้องมาแบบ
แพ็กเกจดีแพ็กเกจดี เออเรากินได้แพ็กเกจดีบางร้านคือห่อแบบกูไม่ต้องแดกอ่ะ
เออของนัดนี่ chicken
อืมอ๋อเขามีสองด้านเว้ยนะมันมีคำว่าแฮมเบอร์เกอร์กับ chicken เว้ยของเรามันเขาจะห่อคำว่าแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมา
อ๋อ อ๋อแฮมเบอร์เกอร์อ๋อ
อย่างนี้แต่ถ้าเป็นของนัดเขาจะห่อคำว่า chicken ขึ้นมาแบบนี้
chicken อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยเออดีว่ะดีดี
ฉลา ดไหนไหน
มีกิมมงกิมมิกเป็นลายน่ารักไหมวะ
มึงจะรีวิวห่อเหรอมึงก็กินรีวิวกินดิวะ แล้วไปร้านไหนต่อ เดี๋ยวร้านสุดท้ายนะ เราจะไปลองกิน Starbucks สั่ง Starbucks Drive-Thru กันนะทุกคน
ค่ะในที่สุดเราก็เจอแล้วนะจ๊ะ
ร้านสุดท้ายนะคะทุกคน ร้าน Starbucks ค่ะ อ่า I would like strawberry lemonade refresher grande please and very berry hibiscus lemon lemonade Starbucks refresher grande. Yeah, all, all right, right. Oh yes, thank you.
โอเค
ก็คือของออยเอาอันนี้ใช่ไหมสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
ของเรา hibiscus อันนี้
เคยกิน hibiscus ที่ไทย
คู่ เป็นไง
มันจะมีไข่มุกอยู่ข้างล่าง
หรอ
แบบเป็นมุกปอกแปะแปะ
เออเออเออ
อร่อยดี
โอ้ thank you โอ้ยเย่ได้ครบเลย
เอ อ๋อ
ได้ตามที่หวังนะทุกคนนะสิบหน่อยสิบหน่อย
เออ ชื่อก็เป็นดอกจันดอกจัน อืม
อ่ะรู้สึกสดชื่นไหม
เหมือนข้างในมีผักผักชนิดหนึ่ง
ไม่ มันมีมันมีสตรอเบอรี่กับเลมอนเนดไม่
มันเหมือนมีผักบางชนิดหนึ่งอยู่ในนี้
ทำไมมันเป็นยังไงอะมีผักอะไรวะ โอเค ปิดคลิปแล้วทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดตามมาให้กับ Nut loma ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามออยได้ที่ออยชีอะไรสักอย่างนะ กดได้ <laughs> ใช่ไหม ออยชีไงใน ไอ จี โอเค ก็บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์พูดแล้วนี่ บ๊ายบาย